ก็ เรามาต่อกันนะครับ เมื่อสักครู่นี้ กำลังมันเลยนะครับวิดีโอเต็มนะครับเราต้องรีบลบบางคลิปออกนะครับเราจะทำการบันทึกกันนะครับ ถือว่าช่วงนี้เป็น เป็นคลิปที่สองนะครับในการรับรถ บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ ท่านเป็น คนจากจังหวัด บ้านโป่งราชบุรีนะครับอำเภอบ้านโป่งนะครับ ก็ ตอนนี้เราได้เปลี่ยนนะครับได้เปลี่ยนมา เป็น เจ้าของรถขับเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอาการกันเลยนะครับว่า เอ่อ ถือว่าเป็นการค้นหาความจริงกันเลยนะครับว่าใน ขณะที่ตัวผมนั้นขับเองนะครับและก็ กลับมาเป็นเจ้าของขับเองนะครับสัมผัสแรกเช่นเดียวกันนะครับ เราจะมาดูว่าในฐานะของเจ้าของรถขับกับตัวผมขับนะครับ จะรู้สึกแตกต่างอย่างไรและมีคอมเมนต์ตรงกันหรือไม่นะครับและก็ท่านเจ้าของรถนั้นสามารถที่จะปรับตัว เอ่อเข้ามาในแนวทางเดียวกับ ผู้คิดค้นได้หรือไม่นะครับ ฉะนั้นแล้วด้วยการ ส่งมอบรถทุกครั้งนะครับเราจะ ถาม เจ้าของรถนะครับว่า ท่านจะเลือกอะไรระหว่างการปรับตัวเข้าหารถ กับ รถปรับหาเข้าตัวเจ้าของนะครับก็สามารถทำได้สองแนวนะครับ เพราะแน่นอนรถคันนี้ถูกเปลี่ยนนิสัยไปแล้วนะครับ เปลี่ยนเครื่องเคาอะไรนะครับเรียกว่าแรงม้าแรงบิดอะไรทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับฉะนั้นแล้ว แน่นอน ถ้าเจ้าของรถต้องเป็นผู้เลือกอย่างแน่นอนว่า จะปรับเข้าหารถ หรือเอาใจรถหรือจะให้รถกลับมาเอาใจเจ้าของนะครับ แน่นอนครับสองภาพนี้แตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับถ้าเราปรับไปเอาใจเจ้าของแน่นอนเรื่องความประหยัดนั้นจะลดน้อยลงนะครับ แต่ถ้าเกิดเจ้าของรถนั้นปรับเข้าสู่ระบบนะครับ ผลประโยชน์นั้นก็คือซื้อร้อยบาทได้ร้อยบาทนะครับ ถ้า รถปรับเข้าหาตัวเจ้าของร้อยบาทซื้อร้อยบาทอาจจะเหลือแค่เก้าสิบหรือแปดสิบก็เป็นได้นะครับ เป็นไงครับอุปสรรคในการขับ ของผมแก้ได้ทุกอาการนะครับ <laughs> ให้เลือกเอานะครับ
ไม่มีแล้ว
เอ่
ถ้า
อ
ถ้าได้ระดับนี้ผมว่าก็โอเค
อ่าโอเคตรงนี้มีอาการนิดหน่อยนะครับผมปรับให้นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมจะยังยังไม่ปรับอะไรเลยนะครับ
ครับ
อลองดูนะครับเป็นไงครับ นิ่มขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
อ่าสมมติสมมติขึ้น
เห็นไหมครับ ทุกอาการอยู่ที่ปลายนิ้วสัมผัส
อืม
ฉะนั้นต้องเข้าใจว่าเทคโนโลยี ของระบบ ที เอฟ ซี นั้นสามารถที่จะเอาใจเจ้าของได้ ทุกอาการนะครับ เพราะฉะนั้น ในระบบ ngv tfc แปด นั้นนะครับ เราถือว่ามีความฉลาด สูงสุดนะครับ สูงสุดซึ่ง ซึ่งถึงแม้ว่าในรุ่น สี่ห้าหกเจ็ด จะทิ้งห่าง อินเตอร์ไปแล้วหลายก้าวนะครับ แต่เราก็ยังคงออก tfc แปด อยู่ดีนะครับ ก็ ถ้ายึดที่ผลนะครับ ในระดับ worldwide นะครับ ผม กล้าท้าชนนะครับว่าจะเป็นประเทศที่ ชั้นนำในเรื่อง ก๊าซประเทศใดก็ตามนะครับ ถ้าสำหรับ twin fuel แล้วนะครับ หรือ dual fuel แล้วนะครับ เชิญได้เลยนะครับ มาวัดกันที่ผลนะครับ ว่า มีที่ใดนะครับที่จะทำกันในระดับ สิบสี่ต่อหนึ่ง นะครับสำหรับ
อืม
เอ้ยสิบสามต่อหนึ่ง นะครับสำหรับ ngv tfc แปด นะครับ ก็ถือว่าเราขอท้าชนนะครับ
report เข้าไปในคลิปด้วยตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบห้า
ครับ
อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ
ครับครับ
แล้วก็รอบเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบ
ครับ
ซึ่งถ้าปกติแล้วนี่เป็นไปไม่ได้เลยในรถ
อ่า
ธรรมดาทั่วไปนะครับ
ครับนี่คือคอมเมนต์นะครับ จาก
ครับ
ท่านเจ้าของที่ขับรถคันนี้มาแล้ว
ที่
เจ็ดหมื่น
อันนี้
กว่ากิโลนะครับ
อืม
ท่านขับอยู่ทุกวันนะครับ
วันนี้เก้าความเร็ว เก้าสิบห้ากิโลเมตรอัตราสิ้นเปลือง
ครับ ครับ
ศูนย์จุดเจ็ด
ศูนย์จุดเจ็ด นะครับก็คือ
พันหกร้อยรอบ
ก็คืออันนี้คือเป็นจอแสดงผลนะครับที่มาจาก
ศูนย์จุดหก
มาจากมาตรฐานโรงงานรถนะครับ ซึ่ง อย่างที่ผมเรียนให้ทราบในคลิปวิดีโอก่อนนะครับว่า ในระบบ การตวงวัดเชื้อเพลิงในระบบ common rail นั้นจะนับจากน้ำมันที่ไหลคืนเข้าสู่ถังนะครับ หลังจากเปิด ngv แล้วน้ำมันนั้นก็จะไหลคืนสู่ถังนะครับ และก็คลิปวิดีโอนั้น ที่แล้วนั้นนะครับ เนื่องจาก วิดีโอตัดไปก่อนนะครับ ผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะขยายความนะครับ ในเรื่องของ ท่านเจ้าของรถนะครับ พูดถึงในเรื่องของ performance นะครับ ซึ่ง สิ่งนี้นะครับ หลายท่านก็ ถ้าพูดตามภาษาจิโกก็บอกกูอยากจะถีบมึงอะ <laughs> มึงบอก performance ติดแก๊สแล้ว performance ขึ้นเนี่ยนะกูอยากจะถีบมึงอะ <laughs> จริงไหมครับพี่
ใช่ใช่ใช่
ติดแก๊สแล้วมีแต่ตกใช่ไหมครับ
จะบ้าเหรออะไรทำนองนั้น
เออเออ ก็ก็มันจะผิดด้วยเลยครับถ้า
เป็นไปได้หรือไง
อ่าฮะถ้า ngv Development ฮะฮะฮะ
แต่เนี่ย ผมผมเจอมาแล้วเพราะว่าเพราะพวกต่อต้านกันแบบสุดฤทธิ์
ครับ ครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึงที่มานะครับแล้วเดี๋ยวจะกลับไปคุยกับคุณหมอต่อนะครับ
อ่าฮะ
เอ่อที่มานะครับ ถ้าเปรียบเสมือนร่างกายมนุษย์นะครับ ก็เปรียบเสมือนกับ คนคนนั้นอยู่ใน ภูมิศาสตร์ที่ดีนะครับ เขาเรียกว่าอากาศดี การบริโภคดีนะครับการกินกันอะไรถูกสุขลักษณะนะครับกินดีอยู่ดีนะครับก็จะทำให้
กินดีอยู่ดี
บุคคลคนนั้นแข็งแรงนะครับ
สุขภาพร่างกายก็ดีไปด้วย
ฮะฮะมีการออกกำลังกายทุกอย่างนะครับก็ทำให้คนคนนั้นแข็งแรงนะครับปลอดโรคปลอดภัยนะครับ ในเครื่องยนต์นะครับเราอย่าคิดอะไรให้ลึกซึ้งเกินไปนะครับในเครื่องยนต์ไม่มีอะไรครับ มีห้องเผาไหม้อยู่หนึ่งห้องนะครับ ต้องการอากาศเข้าไปนะครับ ต้องการเชื้อเพลิงเข้าไปนะครับ เอ่อเสิร์ฟอากาศเข้าไปจากเทอร์โบนะครับ ถ้า ถ้าในในเรื่องอากาศกับเชื้อเพลิงนั้นเกิดความสมดุลนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ดูถูกใครนะครับ ถ้าเกิดความสมดุลนะครับจะเป็น professional ใดก็ตามนะครับที่สามารถทำให้มันเกิดความสมดุลที่สุดนะครับ สิ่งที่แน่ๆก็คือ เอ่อ power ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ และก็เมื่อ power เกิดขึ้นนะครับ หลายๆท่านก็ต้องคิดตามว่าอ้าวอย่างนี้ความร้อนก็คงสูงขึ้น ไม่ใช่นะครับ คนแข็งแรงยกร้อยกิโล มันไม่ใช่เรื่องผิด นะครับก็เขาแข็งแรงนี่ก็ได้ออกกำลังกายนี่ครับ เพราะฉะนั้น
สุขภาพดี
เเขาเรียกว่าการเผาไหม้ดีก็เป็นที่มาของ performance ทุกด้านดีขึ้นมานะครับ ก็ คุณหมอคิดตามแล้วมีอะไรรู้สึก ขัดแย้งไหมครับ
ก็อย่างเมื่อสักครู่ที่พี่วสันต์ให้ไปลองไปจับหม้อน้ำเนาะ
ครับ ฮะฮะฮะ
ถ้าเป็นรถทั่วๆไปวิ่งมาขนาดนี้นี่
ครับ
คงเอามือไปจับเต็มๆคงไม่ได้
ครับ
ไอ้แตะๆคงพอพอไหวแต่นี่เอาสัมผัสลงไปแบบเต็มๆมือเลย
ฮะ ฮะ กำมือได้เลยครับฮะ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 
เต็มฝ่ามือเลยพูดง่ายๆท่อน้ำร้อนนี่
ครับ
เต็ม
ก็เป็นที่มาของความร้อนที่ลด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 น้อยลงนะครับ
ๆครับ
ครับแล้วก็ แรงม้าก็เพิ่มด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเราจะมองกันให้ลึกซึ้งนะครับ ซึ่งหลายๆท่านเดี๋ยวอีกรอบนึงครับพี่ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง U-turn U-turn เราจะมองให้ลึกซึ้งนะครับ ซึ่ง หลายๆค่าย ที่ขายน้ำมันหล่อลื่นนะครับก็จะโฆษณากันว่า น้ำมันชนิดนั้นเปลี่ยนในกี่หมื่นกิโลน้ำมันชนิดนี้เปลี่ยนในกี่หมื่นกิโลนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมมองของผมนะครับผมไม่ได้มองในสิ่งเหล่านั้นเลยนะครับ ผมจะมองถึงที่มานะครับเขาเรียกว่าเหตุเหตุคือที่มานะครับผลคือผลลัพธ์นะครับ ฉะนั้นในเหตุที่ผมบอกว่าน้ำมันเครื่องของ ของระบบ ngv tfc นะครับที่ติดตั้งระบบนี้ไปนะครับ น้ำมันเครื่องนั้นจะ ยืดอายุได้ยาวขึ้นนะครับ การที่ยืดอายุได้ยาวขึ้นมันก็มีต้องมีสาเหตุนะครับต้องมีสาเหตุ คือสาเหตุที่หนึ่งนะครับก็คือ ความร้อนผมไม่สูงขึ้น ก็ต้องทำให้น้ำมันเครื่องทนขึ้นถูกไหมครับ
อืม
คิดในหลักวิทยาศาสตร์นะครับ
ถูกต้อง
ประเด็นที่สองนะครับ กากในห้องเผาไหม้นะครับ กากในห้องในห้องเผาไหม้นั้นเผาไหม้หมดจดไม่มีการหลงเหลือนะครับ ก็ไม่ไม่เป็นที่มาของเขม่า ที่ไหลตามร่องแหวนและลูกและลูกสูบลงสู่อ่างนะครับ ก็จะทำให้น้ำมันเครื่องนั้นสะอาด น้ำมันเครื่อง มี effect side effect ได้อยู่สองตัวเท่านั้นที่เป็นหลักๆนะครับ ในสิ่งอื่นที่พูดนั้นเป็นเชิงการตลาดทั้งสิ้นนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับสะอาดกับไม่ร้อน สถานะน้ำมันเครื่องไม่เปลี่ยนครับ เหมือนกับคนเราที่รับประทานสิ่งดีๆเข้าไปนะครับก็จะทำให้การขับถ่ายนั้นดีไม่จำเป็นต้องดีท็อกนะครับ ก็ ก็เป็นเป็นการเปรยให้เห็นภาพนะครับว่า ทำไม ngv Development จึงกล้าบอกว่า น้ำมันเครื่องหลังจากใช้ระบบ ngv tfc นั้นสามารถ ยืดอายุได้ยาวกว่าเดิมอันนี้คือที่มาของเหตุผลนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นนะครับ อันนี้ถ้าพูดไปแล้วคุณหมออาจจะอยากจะถีบผมหรือเปล่าไม่รู้นะผมบอกเครื่องยนต์ทนขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ก็
คุณคุณหมอรู้ไหมครับรู้ไหมครับว่าทำไมทนกว่าเดิม
เพราะว่า ในเมื่อความพลังงานการเผาไหม้ที่เกิดขึ้นมันมันไม่ได้ร้อนมากกว่าเดิม
ไม่ใช่ครับ
อุณหภูมิมันลดลง
อ่ะอย่างนี้ต้องฟังผมก่อนละ
อ่า
คนละประเด็นเลยครับ
อืม
ประเด็นคืออย่างนี้ครับ เอ่อโดยปกติแล้วเครื่องยนต์ common rail นั้นเผาผลาญเชื้อเพลิงได้ เอ่อใหม่ๆนะครับ
อืม
ใหม่ๆหมื่นสองหมื่นเนี่ยเผาผลาญได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
หลังจากใช้ไปเกิน สามหมื่น ก็อาจจะเผาผลาญได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลดหลั่นลงไปเรื่อยๆเหลือเจ็ดสิบเหลืออะไรก็ว่าไปเรื่อยๆตามการสึกหรอนะครับ ทีนี้เมื่อเหลือเอาตีซะว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันกลางๆ
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเหลือไปไหน คุณหมอนึกออกไหมครับเมื่อเหลือไปไหน ออกไปเป็นควันส่วนหนึ่ง
อืม
ลงก้นอ่างส่วนหนึ่ง
ครับ
อ่าเป็นควันเราเห็นด้วยตานะครับลงก้นอ่างเราเห็นด้วยตาในขณะที่ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ตอนที่ถ่าย
จะเห็นได้ว่าน้ำมันเครื่องดำนะครับ ถ้าเราฟังแค่นี้ก็จะไม่รู้สึกอะไรนะครับ เดี๋ยวผมพูดแล้วท่านจะตกใจนะครับ ในทุก step นะครับในการชักขึ้นชักลงของลูกสูบนะครับ น้ำมันเครื่องทำหน้าที่หล่อลื่นระหว่างปลอกสูบแหวน และลูกสูบนะครับ ทุกครั้งที่ชักขึ้นชักลงนะครับ น้ำมันที่เผาผลาญไม่หมด จะไหลตามร่องแหวนและลูกสูบและปลอกสูบลงสู่ก้นอ่างนะครับ ทุกครั้งที่ไหลลงเกิดอะไรขึ้นครับ ล้างฟิล์มน้ำมันเครื่องครับ เห็นภาพไหมครับ
อือฮึ
เห็นชัดเลยนะครับ
โอเค
ว่า น้ำมัน ในห้องเผาไหม้ ไม่ควร off-site ในส่วนหล่อลื่นนะครับและก็น้ำมันหล่อลื่นไม่ควร off-site เข้าสู่ ห้องเผาไหม้อันนี้อันนี้เป็นกฎเลยนะครับใน ในหลักวิศวกรรมศาสตร์นะครับก็ถือได้ว่า ไม่ควรล่วงล้ำกันไม่ควรออฟไซด์กันนะครับเพราะฉะนั้น ผมเชื่อจริงๆนะครับว่าในสิ่งเหล่านี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับว่า ผู้ประกอบการผู้ผลิตรถยนต์ ค่ายใหญ่ๆทั้งหลายนะครับ นั่นหมายถึงว่าผมยิงตรงไปสู่ผู้ผลิตเลยนะครับ ว่า ท่าน สติปัญญาไม่ดีพอหรือท่าน แกล้งไม่รู้นะครับ หรือผู้ภาษาชาวบ้านเขาเรียกโง่ใช่ไหมครับ <laughs> มันควรที่จะขยายความ สู่คนที่จะ คิดเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นะครับหรือคิดใช้อะไรก็แล้วแต่นะครับเราควรจะพูดถึงเขาเรียกว่าพื้นฐานความเป็นมานะครับว่า เอ่อเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรหรือเหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็
ความรู้ขั้นพื้นฐานนะ
ได้ ครับ เมื่อวานนี้เราก็ได้พูด
ให้ผู้ใช้รถ
พูดในเรื่องการเปลี่ยน front end นะครับวิทยุนะครับหมดประกันนะครับ อ่าเปลี่ยนแม็กหมดประกันนะครับ รวมทั้งติดแก๊สนะครับเครื่องยนต์หมดประกันนะครับ ก็ต้องฝากถึงแฟนคลับ เอ็น จี วี Development นะครับว่า ไร้เหตุผลสิ้นดีนะครับที่จะบอกว่าการเปลี่ยน front end หรือวิทยุนั้นหมดประกันนะครับ หรือว่า เปลี่ยนล้อแม็กนั้นหมดประกันนะครับหรือว่าใส่โช้คแล้วหมดประกันนะครับ หรือว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งแก๊สนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่โดนร้ายแรงสุดนะครับ หมดประกันนะครับก็ ก็ผมคิดว่าเราควรจะต้องทวงสิทธิ์นะครับที่ ที่มันไม่เป็นธรรมนะครับ ถ้าบริษัทใดนะครับที่ท่านเปลี่ยนอะไรไปแล้วก็ดีนะครับ เขาบอกหมดประกันนะครับก็ขอให้เขาทำเอกสารยืนยันมาเลยนะครับ เราจะฟ้อง นะครับแล้วเรามาพิสูจน์กันว่า อะไรเป็นธรรมและไม่เป็นธรรมเพื่อจะได้เป็นคดีตัวอย่างนะครับผมถือว่า ผู้บริโภคนั้นเป็นผู้มีพระคุณกับ ศูนย์รถทั้งหลายนะครับ ถ้า ท่านยังคงหยิ่งทรนงกับยอดขายของท่านนะครับ ผมเชื่ออย่างยิ่งวันหนึ่งท่านก็ต้อง ถูกคนอื่นมาเกทับอยู่ดีนะครับผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่าถ้าทุกบริษัทที่ประกอบการรถยนต์นะครับมีจิตใจที่เป็นธรรมนะครับผมคิดว่าก็จะ ทำให้ ฐานลูกค้าท่านเหนียวแน่นอย่างแน่นอนนะครับการที่จะมากล่าวอะไรส่งเดชหรือว่าโยนภาระออกจากตัวไปส่งเดชนั้น ผมคิดว่าไม่ควรนะครับอย่างเช่นการติดตั้งแก๊สนั้นนะครับ บางครั้งชาร์ปละลายคุณก็บอกว่าไปเกี่ยวกับการติดตั้งแก๊สนะครับซึ่งมันคนละเรื่องเลยนะครับ แก๊สนั้น ถ้าเราพูดกันในหลักวิศวกรรมนะครับแก๊สนั้นก็เข้าสู่ ท่อไอดีนะครับแล้วก็วิ่งสู่ห้องเผาไหม้นะครับ ฉะนั้นแล้ว ถ้าติดแก๊สไปแล้วทำให้ ลูกสูบละลาย นะครับหรือลูกสูบ ลูกสูบทะลุหรือว่าวาล์วไหม้อันนี้ก็พอเข้าๆนะครับแต่ก่อนที่จะลูกสูบไหม้หรือ หรือลูกสูบละลายหรือวาล์วไหม้นะครับ มันก็ต้องมีเหตุนะครับก็คือมาจากความร้อนนะครับความร้อนเป็นดัชนีชี้วัดก่อนที่จะเป็นอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆท่าน ที่ใช้บริการเกี่ยวกับเรื่องของ เอ็น จี วี นั้นนะครับก็ควรจะต้องเรียนรู้นะครับว่า ที่มาของปัญหานั้นมาจากอะไรนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ เอ็น จี วี Development พัฒนาจาก ที่ติดตั้งก๊าซแล้วร้อนนะครับติดตั้งก๊าซแล้ว แรงม้าตกแรงบิดตกนะครับปัจจุบันนี้เราก็ทำกันจนเป็นตรงกันข้ามแล้วทั้งสิ้นนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวคุณหมอก็คงจะบอกท่านได้เลยนะครับว่า ในสิ่งเหล่านี้ ที่คุณหมอได้ศึกษา เอ็น จี วี Development มากว่าสองปีนะครับวันนี้มาสัมผัสกันแล้ว มากกว่าครึ่งชั่วโมงคงจะมีคำตอบ ดีๆนะครับสำหรับ คุณหมอท่านนี้นะครับที่เป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ คงท่านคงเรียงความได้ชัดเจนกว่าผมนะครับว่า หลังจากที่ได้สัมผัสแรกแล้ว ท่านรู้สึกอย่างไรในทุกๆข้อกล่าวหานะครับ
ครับก็อย่างที่ได้เรียนไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่า
ครับ
เอ่อ ผมไม่ได้มาติดตั้งจากคำโฆษณาชวนเชื่อ
ครับ
แต่มาด้วยใจเพราะว่าเราได้ศึกษาข้อมูลมา
ครับ
แล้วถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ได้สัมผัสจริงๆว่า เอ็น จี วี Development เนี่ยสามารถ เอ่อผมจะใช้คำว่าอะไรบริหารจัดการ ระบบการป้อนหรือจ่ายเชื้อเพลิงได้
พอดีคำ
สมบูรณ์แบบผมขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกัน
ฮะฮะ ฮะฮะฮะครับครับ
เอ่อถ้าเป็นภาษาชาวบ้านคงเรียกว่าเอ่ออย่างที่พี่วสันต์ว่านะคือ
ฮะฮะ
ให้กินแต่พอดี
ฮะ
เหมาะสมอย่างอย่างที่ควรจะเป็น
ครับผมขอขยายความตรงนี้นิดนึงนะครับ
มัน อ่าเชิญเชิญครับครับ
ก็คือ คือสไตล์ผมก็อยากจะพูดอะไรให้เห็นภาพนะครับว่า เอ่อเปรียบเสมือนเรา ป้อนข้าวเด็กหรือป้อนข้าวผู้ป่วยนะครับก็คือหมายถึงว่าถ้าเรามีความตั้งใจในการป้อนก็คือ เราป้อน ในขณะที่รู้ว่าผู้ป่วยนั้นข้าวหมดปากนะครับ เอ่อเด็กนั้นข้าวหมดปากก็ป้อนไปอีกคำหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้ข้าวหกและและก็ไม่ไปจุกที่ลิ้นนะครับก็ถือได้ว่า ในระบบ เอ็น จี วี tfc นั้นเอาใจใส่ในการป้อนคำต่อคำในรูปแบบ step by step นะครับเพื่อจะให้การกินนั้นไม่มีเม็ดข้าวนั้นหก